ครับกลับมาเดี๋ยวผมจะไปดูในเรื่องของกระบวนการถอดบทเรียน ผมนี่ก็ทำข่าวมาหลายปี
ค่ะ
ทั้งน้ำท่วม 5 4 3 8 4 0 ทุกครั้งมีการถอดบทเรียน แต่บทเรียนนั้นก็ยังย้อนกลับมา แสดงว่ายังไม่รับมือหรือแก้ไขพอ แต่ครั้งนี้ผมดูรายละเอียดของการตั้งคณะกรรมการเนี่ยเพราะว่ามีอนุหลายฝ่ายเนี่ย คือวันนี้เนี่ย ทางด้านของนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นประธานประชุมคณะกรรมการถอดบทเรียน และเตรียมความพร้อมรับมือมหาอุทกภัย และก็ลงนามแต่งตั้งไปแล้วเมื่อวันที่ 1 โดยมีรองนายกรัฐมนตรีและคณะในร่วมประชุม วันนี้นายบวรศักดิ์อุวรรณโนรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นคนกล่าวเปิด การประชุมแทนนายกรัฐมนตรี ในคำสั่งเนี่ยต้องการให้ศึกษาบทเรียนมหาอุทกภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลารวมถึงเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เมื่อปี 54 ด้วย เพื่อเอาสิ่งที่ต้องถอดบทเรียนและเตรียมความพร้อมไปใช้ในอนาคตสำหรับทุกพื้นที่ โดยท่านนายกเนี่ยได้ปรารภว่าต้องทำให้เป็นสถาบัน รวมทั้งต้องฝึกซ้อม จึงเชิญรองนายกรัฐมนตรีทุกท่าน ซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสำคัญอยู่แล้วเนี่ยนอกจากนี้เนี่ยยังมีข้าราชการประจำและผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสิ้นนะครับเข้าร่วมประชุม นายบวรศักดิ์บอกนะครับว่าการเชิญประชุมในวันนี้ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาอุทกภัยหาดใหญ่ แต่เพื่อป้องกันในอนาคตว่าถ้าเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น จะได้เอาคู่มือไปใช้ในภาคประชาชนเจ้าหน้าที่ของรัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องทำตามคู่มือนี้ ซึ่งหมายถึงรัฐบาลต้องการถอดบทเรียนและทำระบบสำหรับอนาคต เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องมีทุกคำถามทุกคำตอบก็คือว่าไม่ใช่ว่าไม่รู้จะช่วยยังไงใครต้องทำอะไรใครต้องสั่งอะไรเราจะถอดบทเรียนจากประเทศญี่ปุ่นด้วย ซึ่งเขาเกิดภัยพิบัติแต่ความเสียหายน้อย เพราะเขามีการฝึกซ้อมดังนั้น อย่างแรกอาจต้องถอดบทเรียนจากญี่ปุ่นเสียก่อน โดยเราจะถือว่าถอดบทเรียนครั้งนี้จะเป็นชุดเทคนิคที่ไม่ใช่ชุดนโยบายครับ
หมายถึงว่าลงไปถึงเรื่องที่ไปปฏิบัติได้จริงนะคะ การจะถอดบทเรียนนั้นจะมีประโยชน์หรือไม่ก็ต้องดูโครงสร้างของการถอดนะคะ ว่าวางชุดข้อมูลไว้กี่ก้อนนะคะ แล้วก็เหล่านั้นเนี่ยมันสอดคล้องกับสถานการณ์จริงหรือเปล่านะคะ